สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขนะครับตัว prefix นะครับที่มันโชว์ในตัว Terminal นะครับของเครื่อง Mac OS นะครับก็ในกรณีเนี่ยมันจะต้องดูว่าเราเนี่ยใช้เป็นเขาเรียกว่า shell ประเภทไหน บางคนก็จะเป็นตัว bat shell นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า C shell นะครับ ก็ถ้าเกิดในคลิปนี้เนี่ยจะสอนเป็น C shell ก็คือแบบใหม่ละ บางคนเนี่ยจะสังเกตว่าตัว prefix มันยาวมากเลย มันเอาชื่อของเรามา ตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ซึ่งจริงมันก็มีเว็บหลายเว็บสอนทำอยู่ แต่บางคนอ่านแล้วแบบมันไม่เข้าใจนะครับ ผมก็จะทำเป็นอัดคลิปทำให้ดู เบื้องต้นก่อนผมขอให้เครดิตเว็บไซต์ลิงก์เนี่ยนะครับ ก็ผมก็ทำตามลิงก์นี้ เบื้องต้นนะครับ เราต้อง make sure ก่อนว่าเครื่องเราเนี่ยมีไฟล์ชื่อว่า zshell หรือยังนะครับ ก็วิธีการเช็คนะครับ ก็พิมพ์คำว่า vi นะครับแล้วก็ตามด้วย dot แล้วก็นะครับ z นะแล้วก็ rc นะครับ rc ก็คือเช็คก่อนว่ามีตัวนี้ไหมนะอันนี้ผมมีอยู่ ถ้ามีอยู่ enter ไปเลยนะครับคราวนี้ของเดิมเนี่ยมันอาจจะมีอะไรอยู่ข้างหน้าไม่รู้แหละ ให้ใส่ตรงนี้เพิ่มเข้าไปนะครับไอ้คำว่า ps1 เท่ากับแล้วก็ double quote ไอ้ตรงนี้แหละนะครับคือ prefix ที่เราสามารถใส่แทรกเข้าไปได้ ประเด็นคือถ้าเกิดไม่มีไฟล์นี้อยู่นะครับ เราต้องทำการสร้างไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ สร้างไงนะครับเดี๋ยวเราออกจากตรงนี้ยังไงนะครับเราจะไม่สามารถพิมพ์แก้ไขได้นะครับเราจะต้องกดปุ่มบางอย่าง แต่เราจะไม่แก้ไขก่อนก็ให้กด colon แล้วก็ Q แล้วก็ตกใจเพื่อออกมาก่อน ในกรณีถ้าเกิดเราไม่มีไฟล์ตัวนี้อยู่โอเคไหมครับ ถ้าไม่มีอยู่เราก็ vi แล้ว enter ไปเลย มันก็จะกลายเป็นเหมือนไม่เคยมีไฟล์นี้ เราก็เพียงแค่ใส่ไอ้เจ้าตัวเนี่ยเข้าไปในนี้เลย ใส่ยังไงล่ะนะครับ ให้กดตัว I บนคีย์บอร์ด มันจะเป็นการเข้าสู่โหมด insert นะครับ กดปุ่ม I อันนั้นก็ทำการพิมพ์คำว่า ps นะครับ1เท่ากับ double quote แล้วก็ข้อความออกมาอย่างนี้ คราวนี้เนี่ยมันจะมีสามารถใส่พวก path เพิร์ดอะไรเข้าไปได้ด้วยนะครับ ก็ในกรณีเนี่ยมันก็จะมีความหมายอยู่นะครับว่าจะใส่อะไรเข้าไปนะครับ ซึ่งก็จะมีเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ n เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ m ต่างๆนะครับ ซึ่งก็แทน username แต่ถ้าเกิดบางทีเราไม่ต้องการมันโชว์เยอะนะเราก็ใส่ชื่อคำว่า CMDev m1% แล้วก็ sharp ไปเลย มันก็จะออกมาส่งให้ผม พอเราพิมพ์เสร็จนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ทิ้ง space ตรงนี้หนึ่งนะครับ โอเคไหมพอทิ้ง space ตรงนี้นิดนึงนะครับเราก็กด colon นะครับ กด escape ก่อนเพื่อเข้าออกจากโหมดแก้ไขนะครับ กดปุ่ม escape ออกก่อน แล้วก็ colon wq นะครับ แล้วเครื่องหมายตกใจจะเป็นการ save แล้วก็ปิด terminal แล้วก็เปิดใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ อันนี้ก็สั้นๆ บางคนบอกเออแล้วฉันจะรู้ยังไงว่าตอนนี้ฉันอยู่ path ไหน ถ้าเกิดไม่มาแสดง path เวลาฉัน cd เข้าไป สามารถใช้คำสั่งชื่อว่า pwd เพื่อให้มันโชว์เขาเรียกว่า path ปัจจุบันของเราได้นะครับ ก็ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ